กระเทยนะสิบเอ็ดโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบงงมาก
ก็เลื่อนรอบไปเลยสิคะเอออุ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบเลยอักขระเหรอ มันเรียนภาษาปะมันสวยวันนี้ มัน ภาษีที่เราซื้อที่หน้าโรงเรียนโอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมในเอ่อ ในช่องของนนนี่ด้วยนะคะองดาวเวอร์ วันนี้นะคะเป็นวันอ่าวันที่เก้านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปดู Black Panther กันค่ะ วันนี้นะคะก็ตั้งใจนะคะนัดกับเพื่อนนะคะ นัดกับอีหลินเนี่ยไปดู Black Panther กันนะคะ แล้วก็วางแผนถ้าเกิดจะไปไหนต่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะอีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่าแผนหลักๆของเราวันนี้นะคะ คือเราจะไปดู Black Panther กันจ้า โอ้เขียนลาวเวอร์นะคะเอ่อวันนี้เราก็จะ ไปรับอีหลินก่อนนะคะ จริงๆก็คือเวลากระเทยอะเนาะก็นัดกันว่าอ่าเดี๋ยวไปยะลาเลยตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะไปกับพ่อทำไปทำมาอ๋อฝนตกกระเทยเพิ่งตื่นเก้าโมงจ้าโอเคกระเทยเลื่อนนัดดีนะที่ไม่ตื่นเกินเวลานะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ประมาณสิบโมงนะคะ เดี๋ยวเราเช็ครอบหนังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อจะไปรับอีลินก่อนปุ๊บไปรับอีลินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าโรงหนังจ้า ตอนนี้นะจ้าเราก็อยู่ที่ห้างแล้วนี่ อีลินเวอร์กระเทยนัดกันมาดูหนัง นัดเท่าไหร่
กระเทยนะสิบเอ็ดโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบงงมาก
ก็เลื่อนรอบไปเลยสิคะเออ ก็คือเหมือนถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเกิดว่ามีรอบน้อยก็คือกระเทยเกม
เหมือนรอบที่แล้ว
เหมือนรอบที่แล้ว เออแล้วกระเทยโดนเทเวอร์หวังว่ารอบนี้นะคะกระเทยจะไม่โดนเทเด้อ วันนี้วันแรกใช่ไหม วันโอ้วันแรกเราต้องได้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวดูกันว่าจะยังไงหนังสามชั่วโมงก็ต้องหาข้าวกินก่อน น่าจะต้องหาข้าวกินก่อนนะคะ เพราะว่าหนังนานเวอร์น่าจะหิว แต่ไปดูว่ามีอะไร ให้กินบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะไป ซื้อตั๋วก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบตุเย่ตุเย่เหมือนเราที่ผ่านๆมานะกระเทยจะไปอ้อรอก่อนแล้วค่อยไปซื้อตั๋วไม่ได้ เราต้องไปซื้อตั๋วก่อน
รอบที่แล้วเป็นโมเดลจริตอยู่ข้างล่างเกิดมาอ๋อ
ดัดจริ ต ไปมัวดัดจริตอยู่นะคะ
ผิดรอบแล้วค่ะ
ปิดรอบไม่แต่เรื่องนั้นคือคนน้อยไงเรื่องนี้ก็แบบ อาจจะแบบว่า เออ ไม่แกงหรอกนะ
วันสองวันแรกที่นี่เขาจะมีซับไทย
หรอ
ต่ออ่ะมีมีซับไทยที่จำได้ ฉันงงว่าทำไม Black Panther ไม่มี
หรือมันไม่ หรือว่าเขาอาจจะแบบ feedback จากครั้งที่แล้วคนดูน้อยหรือเปล่าเขาก็เลยแบบไม่มีโอ้คนดอ ไหนอะ ครูคนนี้ดอกคือไหนคนก่อนไหนคนไหนที่ว่าคน นี่คือเช้ามากนะสำหรับการมาห้างอะคือจริงๆคือมันเช้ามากเวอร์แบบ
เที่ยงครึ่งฮะเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งเลยเหรอ
ป้าก็หล่อนต้องไปกินข้าว
แล้วนี่กี่โมงแล้วอะ
อืม
หนึ่งนาที หนึ่งนาทีหญิง
ไม่ได้หล่อนต้องไปกินข้าวไม่งั้นหล่อนไม่มีความสุข
อ่าโอเค อ่านายแต่ลองลองเช็คดูก่อนว่า
แต่เราไปจัดจริตข้างล่างเหมือนเดิมแต่ว่าซื้อตั๋วแล้ว
อ่าได้แล้วเช็คก่อนว่าเออแบบ มีที่ที่ที่แบบโอเคไหม
เออดู
ถ้าไม่มีที่ที่โอเคก็คือ ก็ไม่ถ้าไม่ถ้ารอบ
ก็คือ
จะดูรอบนี้ก่อนไหม
ไม่เอา
เอาไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอา
อุ้ยอีกทีคือเที่ยงครึ่งเลยนะมึง
มึงต้องกินข้าวค่ะ
แต่ก็
เดี๋ยวก็ไปบ่นร้องทองร้องไอคน
ชั่วโมง
เหมือนฝึกรอดอ
ไม่บ่นไม่บ่นหรอก
เหมือนฝึกรอดอนะคะ
จริงเหรอ
อีนี่ท้องร้องตอนฝึกรอดอคนเป็นทั้งกองพันอย่าให้พูด
กินน้ำหอมไม่ได้ว่าคือกระเทยกินอะไรไม่ลงไงพอแบบพอเป็นรอดอปุ๊บทุกอย่างมันจะแบบไอ้นั้นไปหมดตึงเครียดไปหมดกินก็ไม่ได้ปวดท้องรู้สึกมวนท้องตลอดเวลา
เออ แต่ว่า แต่น้ำเยี่ยวยังคงทำงานปกติ
ใช่ ใช่คือความรู้สึกเราอ่ะคือเหมือนแบบเหมือนแบบมันมวนท้องอ่ะอยู่ข้างในอ่ะแต่ว่าจริงๆคือไม่มีอะไรนะแต่คือเราตื่นเต้นเฉยๆในที่สุดเราก็ได้ตั๋วหนังมาแล้วนะจ๊ะ
เราก็ไปตอแหลกันค่ะ
เอ อ ใส่เอาดูตั๋วหนังมาดูก่อนสิ ไม่โฟกัสเวอร์เออ ก็คือถ้ากระเทยตั้งใจจะมาดูรอบ สิบเอ็ดสี่สิบ เมื่อกี้ก็คือ
ก็คือไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วนะก็คือเออ ก็เท่ากับว่าเราต้องไปหาอะไรกินก่อน อยากกินข้าวที่แบบจุกๆเดี๋ยวมึงจะลองไปเดินดู นี่ก็
อันนี้อยากนี่
ปักใจกับ food court เวอร์ แต่ลองไปเดินดูก็ได้เผื่อมีถ้ามีจริงกูก็อายอยู่นะ ไม่มีนะกูว่า เฮ้ยมีเว้ยมึง มี
เออ
มี เฮ้ยจะบอกว่าอยู่ยะลามากี่ปีอะเราอยู่ยะลามาหกปีอย่างน้อยหกปีบวกบวก
อันนี้คืออะไร
ตรงนี้คืออำเภอ เสาร์อาทิตย์มาทำได้ทำบัตรประชาชนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าห้างมันจะเปิดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมก็มาทำได้ นอกเวลาราชการไม่ใช่ว่าเออนั่นแหละมันก็ดูแล้วเขาก็มีเปิดทุกวันบริการทุกเวลาไม่มีวันหยุด
พาสปอร์ตไม่ใช่พาสปอร์ตใช่ไหม
พาสปอร์ตมันไม่ได้ทำที่นี่หรือเปล่าวะไม่ได้ทำที่อำเภอหรือเปล่า อันนี้คือเหมือนอำเภออ่ะ
อ่ะโอเคแบบ มางายา
อ่าอ่าเออ
อยากกลัว
พูดแบบมีผัวเลย เฮ้ยมีด้วยเวอร์เวอร์เลยกระเทยงงเวอร์
เออเห็นไหม กูจำได้อยู่ว่ามันมี
รีวิวอาหารนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทดีดอกงงเวอร์ ตอนนี้นะคะเราก็
เสียงดัง
ยังไม่ทันได้ดังเลยพอเสียงดังหมายถึงเสียงข้างหลังใช่ไหม ตอนนี้นะคะเราก็ดูหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าสนุกนะสนุก รู้สึกสนุกมากไม่ใช่อะไรที่ต้องรีบอัดเพราะว่าเดี๋ยวลืม สติสติไม่ค่อยดีแล้วก็เธอขี้ลืมนะรู้สึกว่าตัวแบบสนุกมากแต่ว่าตัวหนังนะมันจะ ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับภาคแรกเลยก็คือว่าจากที่มันแบบ จากภาคแรกมันตลกอะตลกเยอะมากเลยสนุกเนื้อเรื่องออกแบบแนวแบบแนวสีสันน่ะอันนี้ก็แบบมา dark
อ
เลืยเออ
ม
มันจะมันก็ไม่ถือว่า dark เข้มเนาะแต่ว่ามันมันเศร้าอ่ะมันแบบเศร้าๆทั้งเรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนแอคชั่นอะไรเงี้ยสนุกไหมก็สนุกมาก นะด้วยความแบบเราอ่ะชอบชอบ Black Panther อยู่แล้วแบบเขาเรียกอะไรแบบเทคโนเทคโนอะไรอย่างงี้เลย ก็พอแบบ เป็นมันก็เป็นอีกเป็นอีก mood หนึ่งนะแล้วก็เป็นเรื่องราวก็คือแบบ เป็นเรื่องราวที่ไม่มีการแบบเขาเรียกอะไรนะไม่มีการเอ่อ ไขปริศไม่มีการแบบ มันไม่เหมือนมันไม่มีปริศนาอะไรเลยเนาะมันเหมือนเป็นการแบบเปิดปริศนาใหม่อย่างทุกทุกอย่างเลยเนาะ ไม่มีแบบไม่มีการไขปริศนาเก่า
แล้วก็มีท่าใหม่ๆด้วย
เลย ถ้าหมายหมายหมายถึงว่าอ๋อ
ท่านี้
<laughs> ถ้าไข่มุกหอยมุก หอยมุกไงแบบเออ
อ่ะมึงตีเป็นหอยมุกเหรอกูตีเป็นปลาฉลามอ้าปาก
จริงเหรอนี่กูคิดว่าเป็นหอยมุกว่ะ อ๋อเหรอโอ้ลืมคิดไปเลย เห็นทำแบบอย่างเงี้ยก็เลยโอ้ยหอยมุกแน่เลย แต่นี่มันแบบ คุมโทนแบบกำลังเศร้าอยู่คนกำลังเศร้าอยู่จะมาแบบเออตึงตึงตึงก็ไม่ใช่
เนาะ แต่ว่าแต่ว่าเข้าใจตัวหนังคือเขาทำเพื่อมาเอ่อ
ใช่ใช่ใช่ไว้อะไรซัดบริกไง
ไว้อะไรกับ อะไรคนที่แสดงเป็นชีชาร่าเออคือไม่รู้จัก
อ่านั่นแหละ ว่าแต่ว่าก็สนุกโดยภาพรวมแล้วก็รู้สึกว่าโอเค
ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเนาะ
ใช
ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องอ่ะก็คือพูดถึงนักแสดงคนนั้นตลอดแบบ
่ ใช่ใช่ใช่
ให้เราคอยรำลึกอะเนาะ
ถูก แต่รู้สึกว่าไม่ได้ไม่เหมือนไม่ได้บังคับคนดูสักเท่าไหร่นะมันก็ยังมีความเรื่องอื่นๆที่ให้คนดูแบบยังอินไปด้วยได้อยู่อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเราจะไปหาหนังสือการแบบคนมีภูมิรู้คนมีความรู้ใดๆไอ
เราไม่มีผัวเราก็ต้องมีความรู้ค่ะ
เพื่อว่าจะได้ไปทำงานหาเงินนะคะ หรือเรียกว่าสันก่อน
ก็ลาออก หาเงินได้แล้วก็เสร็จแล้วก็ลาออก
ไม่สิเราต้องทำงานหาเงินก่อน เพราะว่าเงินต้องใช้ทุกวันนะคะน้อง นานมากแล้วนะคะที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบอ่านหนังสือกับอ่านหนังสือเลยอะ นานมากแล้วที่ไม่ได้อ่านหนังสือนี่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 จะบอกว่าอันนี้ชอบมากเลย แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะ
เป้าหมายนั้นนะคะ
อะไรคะ
โดยเป้าหมายที่ดีเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องไม่กว้างเกินไปนะคะ
ยูเครนเวอร์เวอร์
ลงรายละเอียดให้ชัดเจนในลักษณะของการที่เป็นตัวเลขนะคะ
เสื้อนั้นเหรอ เห็นบอกว่าชอบอังกฤษ
เพื่อให้สามารถวัดผลได้ค่ะ
โอ้อยากได้แบบ ยุโรปตะวันตกมากกว่า
ข้อที่สอง วางแผนมองเห็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ได้ไหมอ่ะ
แล้วก็ยังช่วยเพิ่มโอกาสของความสำเร็จได้มากถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้เหรอพูดได้ไหม มันแววมันมองไม่เห็นแสงสะท้อน
อีกด้วยนะคะ
ความคิดทางการเมืองอิสลาม
ข้อที่สามติดตามความก้าวหน้าของตัวเองเพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนวิธี
เราเราแบบเราเป็นเราเป็นแบบคนคนละ
ข้อที่สี่คิดบวกบนความเป็นจริง
คนละศาสนาใช่ไหมแต่เราก็อยากรู้ว่าเออแบบ
หมายถึงให้เราพยายามคิดบวกกับความเป็นไปได้ที่จะไปให้ถึงเป้าหมายค่ะ
เหตุผลที่เขาทำแบบเนี้ยเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
การเชื่อในความสามารถที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ
เขาเป็นเหตุผลมาเพราะอะไรเออ
ผู้วิจัยบอกว่ามันมีความ
อะไรอะ
เวียดนามก่อนตกอยู่ภายใต้ยุค
สำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะ
มึงเคยชอบเวียดนามอยู่ช่วงหนึ่งไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เราทำเราทำเรื่องอะไรไม่รู้เวียดนาม
ข้อที่ห้าพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ประวัติศาสตร์เวียดนาม
เออ
โดยเชื่อว่าความ
อีดอกกูจำได้ว่า
วิชา
สามารถของคน
กูไปสร้างเพจ
ไอเอส
เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พัฒนาหรือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะเพื่อที่เรา
ด้วยเยี่ยมาก แล้วเพจนั้นยังอยู่ในกูอยู่เลยกูไปดูอุ๊ยทำไมกูเข้ากลุ่มเวียดนามเยอะจังวะ
ถ้าคิดแบบนี้นะคะเราก็จะรู้สึกว่าเออเราจะพัฒนาตัวให้เราเป็นคนที่มีพลังใจเข้มแข็งแค่ไหน
หนาเหมือนกันนะ
มึงนี่เรียกว่าหนาแล้วเหรอ
ก็ตามนะคะแต่มันก็มีขีดจำกัดค่ะ
ไม่ประวัติศาสตร์เมืองแพร่อะเท่าที่กูรู้อะแค่นิดเดียวเอง
ถ้าใช้มากเกินไปก็อาจจะหมดเร็วได้
เมืองแพร่นี่คือแพร่จริงๆไหมจังหวัดแพร่เหรอหรือว่าที่ไหน
ดังนั้นนะคะให้เราหลีกเลี่ยงการตั้งเป้าหมายที่
ใช่
อ๋อ
กบฏเมืองแพร่
ท้าทายตัวเองมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ
อืม ไม่เคยรู้เรื่อง
เช่น เราไม่ควรจะตั้งเป้า
อ่า
เป็นคนจำประวัติศาสตร์ไม่ได้ไม่
ว่าเราจะลดน้ำหนัก
สมัย
ค่อยรู้
ควบคู่ไปกับการ
รห้าก่อน
อ่าฮะ
เลิกสูบบุหรี่นะคะ
ที่จะ ก่อนที่จะ
ข้อที่เก้าสร้าง
ให้อำนาจ
เลิกทาสเหรอ
พฤติกรรมใหม่
กับ เมืองสยาม
ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความ
อ่า
ขุนนางแต่ละเมืองก็จะ
สำเร็จนะคะ ในการแก้นิสัยไม่ดีเนี่ยนะคะ
ก็จะมีอำนาจของตัว
อ๋อ
สิ่ง
เองใช่ไหม
อ่าอ่า
ที่ต้องทำจริงๆเขาบอกว่า
จนเมืองแพร่รู้สึกว่า
ก็คือการลดละเลิกนิสัยไม่ดีนั้นพร้อมๆไป
ความเจริญมันเข้าสยามมากเกินไปก็เลยเกิดกบฏเมืองแพร่ขึ้นมา
อื
กับการสร้างนิสัยดีๆให้เกิด
ม
อืม
อะไรเจอแล้วเหรอ
ขึ้นที่เรารู้สึกว่าหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ย
หุยอันนี้ชอบอันนี้
เราจะสูด
อื
ชอบเลย
หายใจ
ม
อักขระเหรอ
เข้าออกลึกๆสามครั้งเพื่อเป็นการสงบสติอารมณ์แบบนี้
นี่มันเรียนภาษาปะเป็นภาษาแล้วปะ
ไม่หรอกอาจจะแบบ
เป็นต้นค่ะ
แต่
นี่
ประวัติศาสตร์
ชอบตรงที่ว่าพวกไอประวัติศาสตร์ไอไอตัวอักษรเนี่ยมันมันจะมีมันจะมีที่มาไงนึกออกไหม
ก็เป็นแค่เนื้อหาตัวอย่างเท่านั้นนะคะจากในเล่มเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบเรื่องด้วยกันค่ะ แม้ว่ามันจะเป็นหนังสือ
ที่เป็น
เออ
ที่รวบรวมงานวิจัยนะคะแต่คุณผู้อ่านเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเราจะต้องไปเจอ
ตาเป็นตาเป็นเหยี่ยวอะไรเงี้ยมันมีที่มามันมาจากเทพเจ้าทั้งนั้นแหละ นี่
อุ้ยหล่อนซื้อ
อะไร
เป็น
เลยหล่อน
ที่เป็น
เป็นคนข้าง
ชอบ
ยากๆนะคะ
ใครอียิปต์มากแบบเออ
งั้นหล่อนซื้อ
เจอศัพท์แสงอะไรที่มันวิลิสมาหลา
ไม่มี ไม่เอาก่อน
เจอขั้นตอนการวิจัยอะไรยากๆ
ฉันไม่ชอบอ่านหนังสือเท่ารู้ฉันชอบดู YouTube
อุ้ยอันนี้
ไม่ใช่เลยนะคะ
มากกว่า ฉันแบบเออนั่งฟังใน YouTube ให้เขาเล่าให้ฟังแบบคนที่เขาไปอ่านหนังสือ
มันเป็นบทสรุปที่มาพร้อม กับแนวคิด
ซีเอ็ดมันมันมีโอนบอกว่าวะ
มาแล้วก็เขามาเล่าให้ฟังอีกที
สามารถนำไปปฏิบัติได้เลยค่ะ
ไม่รู้ น่าจะสแกนจ่ายได้มั้ง
ใครที่อยากจะอัปเดตตัวเอง
ของเราอะต้องบอกหนังสืออะไรเนี่ย คอมพิวเตอร์เวอร์ ก็เทยน้อง รับบทจะนางซื้อหนังสือ ถามว่ามีเงินไหมก็ไม่ ถามว่าไม่ใช่มีเงินไหมไหมมีเงินแต่ว่าไม่มีเงินสด รับบทเป็นนาง cashless เวอร์ แต่ว่าถามว่า อ่าที่ร้านรับจ่ายไหมก็ไม่อีดอกต้องออกมากดเงินข้างนอกห้าง เพราะว่าที่ห้างไม่มี เอ ที เอ็ม แล้วนะจ๊ะ ก็เลยแบบต้องเดินออกมาข้างนอก หาเรื่องไปอีกหนึ่ง วันนี้นะจ๊ะเราก็มาจบที่ร้านหมานหมาน มันหมานเด้อ ใครสนใจนะคะมา หากินกันได้นะคะมีของกินเยอะแยะเลย มีหมาลงหมาล่าฮะ
เพื่อนสวยมากมีออร่ามาก
เพื่อนสวยวันนี้ วัน มึงบอกว่าจะไม่น่ากินเพราะอย่างนี้แหละ
มันต้องใหญ่กว่านั้นของนาวินนะ
มึงจะกินไหม
นี่นะคะ บรรยากาศแบบชิลๆเวอร์ดูดิ ตอนกลางคืนเย็นๆโพล้เพล้กว่านี้จะแบบปังกว่านี้อีกนะคะ อะไรอย่างกับเธอ
มึงไม่กินใช่ไหม
กินนะ เอาแบบเผ็ดแบบวันก่อนเลยได้ปะ
ด้วยนะบอกเลย
ของหวานเหรอ
ของคาวมั้งปังปิ้งอ่ะ
ข้าวได้ไหมล่ะ
ได้ อันนี้ชีสปะเดี๋ยวราดน้ำ
<laughs>
ชีสชีสชีส
ตายโหง ไหนมึงบอกกูว่ามึงคุมน้ำหนักอยู่วะ มึงโกหกอะไรกูปะเนี่ย <laughs> กูไม่เห็นหยิบผักสักไม้เลยเนี่ย
ใครบอกมึงคูณน้ำหนักใครบอก
ตายแล้ว อ๋อเมื่อกี้กูคุยกับลมคุยกับฝน
เออชีสอันนี้หนังกรอบ
เท่าไหร่ละ
เอาไว้นั้นสักไม้ดิเห็ดอะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ตายโหง
มึงเอาอะไร
เอานี้เอานี้ไม้หนึ่งอยากกิน
โอ้ยดอกดัดจริตมาก
เอาพอกูกินผักหาว่ากูดัดจริตอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาอันใหม่
นี่คืออะไรอะครับ
เรียกดัง
โอ้ย
มานัด
มานัดมานัด
กึ่งค่ะ มีเพิ่มหมึกกรอบเอาไหม เอาเลยค่ะเรียกเลยค่ะ หมึกกรอบไหมห้าบาทแม
โอ้ my gosh
่
my gosh
นี่ห้าบาทหรอ
เออ
แรง
แม่ค้าเจ้าของร้านคนสวยของเรา
นู่นค่ะ
อ่ะแค่นี้ค่ะ
ได
สวยกันไหมสว้ย
เผ็ด
เอาเผ็ดอะไร
เผ็ดจัดลองแรง
เผ็ดแบบเมื่อวานเผ็ดแบบเมื่อวันนั้นนั้น
มาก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 
กูบอกมันแบบนั้นเหรอวะ ได้ได้
แต่เผ็ดมากก็คือไม่เผ็ดเลยนะรู้สึก
เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
มึงมึงอย่าอย่าเลย
คน เอาเมนูอะไรอีกไหมคะ น้ำน้ำอะไรดี
น้ำเปล่า
โอเคได้
น้ำเปล่า
<laughs> เออเออ
โอเคคุมน้ำหนักเนาะ
คุณน้ำหนัก
อ่าคุณ
ลองซาซี่
โอเคซาซีเลย
เพราะว่าวันนั้นกูมาคนเดียวกูอยากกินแต่กลัว
ไหนมีเหรอ
กินไม่ได้
กินไม่ได้เดี๋ยว เรากินได้
ซาสีคืออะไรวะซาสีคือน้ำเหรอ
รูทเบียร์เรียกทำไมตัวรูทเบียร์
อ่ะ อีห่าเอาอีกแล้วพวกมึง ร้านมันมานะคะ เป็นร้านนั่งชิลของเพื่อนดิฉันเองนะคะ ใครที่สนใจก็มาได้ เดี๋ยวแปะขึ้นเป็น location ไว้ให้ละกันว่ามาจากตรงไหนนะคะ ง่ายๆ เข้ามานิดเดียวเองจากถนนข้างนอกนะคะ เชื่อว่าถนนข้างนอกอ่ะคนรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ตรงข้างในเนี่ยคนจะรู้จักไหมในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาจบที่นี่ทุกครั้งที่เรามาเที่ยวเราไปกินชาบูเราอะไรเสร็จก็มาจบที่นี่ตลอด ก็คือแบบได้พูดคุยกับเพื่อนคือ ที่สุดแล้วดีใจเวอร์เวอร์ชอบ อ่ะ วันนี้จากที่ได้ไปซีเอ็ดมานะคะ น้องหลินได้เอ่อ อันนั้นอะไรมาบ้าง รีวิวซิ
ได้สองเล่มนะคะ เล่มแรกอันนี้ก็คืออักขระอียิปต์โบราณฉบับพื้นฐาน
อ่า
อันนี้ซื้อมาทำไมไม่รู้เห็นอินโดนอยากอ่าน
ถามว่าได้อ่านไหม
ก็เลยซื้อมาแบบตอนแหลตอนแหล
อ่าแต่มันสนุกนะ
แต่สิ่งที่
อะไรเกี่ยวกับอียิปต์อะชอบ
ชอบจริงๆก็คือเล่มนี้ French Revolution ปฏิวัติฝรั่งเศสหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ตอนที่ พระนางพระนางอะไรคะที่โดนบั่นหัวโดยกิโยตินปึ๊ก
ไม่รู้
ไม่รู้หลังจากนั้นก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลย
อ่าข้าวเหนียวไก่ ข้าวเหนียวไก่น้อง เออ เมื่อกี้ใช่ เมื่อกี้เราแวะไปซื้อข้าวเหนียวไก่มา
แต่ไม่เอามาหรอ
เอามาอยู่ในกระเป๋าสิ นี่ไง แอนแอน <laughs> ซื้อข้าวเหนียวไก่มากินร้านเพื่อนเวอร์ เพราะว่าหิว เพราะว่าปกติจะมาหลังจากชาบูตลอด รอบนี้ก็คือมาหลังจาก
แต่ว่าขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วก็เลยขอ่ซื้อข้าวเหนียวไก่
เอ อ เอามาจากตรงนู้น
นี่ค่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ซาสี่จ้ะแม่
ตา
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
มาเร็วกูอยากลองมาก
รูทเบียร์เกมเศรษฐีอยู่ข้างในบ้านเนาะ
วันนี้มาอ่านหนังสือค่ะเดี๋ยวเขาเล่นดึก
ได้เลยแม่อันนี้เอาไปเลยนะ
<laughs> เหรอ ไอ้ใจจอย ยังไง
ๆซาสีนะคะ
อ๋อนี่เหรอ อันนี้คือซาสีนี่คือเป็นซาสีจริงๆเหรอ แล้วซาสีที่เราซื้อที่หน้าโรงเรียน โอ้โห อ๋อเออลืมไปนี่ว่าว่ามึงไม่ได้มึงไม่ได้จบมาจากโรงเรียนประถมเดียวกับกู
ละอารมณ์โบราณกูรู้จัก
อ่า
ที่มันปริ๊ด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 
เออเออเออ
มันก็อันเดียวกันแหละแต่ว่าอันนี้มันจะเข้มข้นกว่า
นั่นนะเขาเขาตั้งชื่อร้านว่าซาสี่ไง
มันจะเข้มข้นกว่า
อ๋อ
อันนั้นคือเขาเอามาอัดลมละ
เออเป็นเหมือนมันเขาเห็นเขาใส่น้ำหวาน
หล่อนหล่อนโดนกลิ่นแล้วหล่อนจะอ๋อ อา
อืมโอ้เหมือนยาแก้ไอเห่มือนกันนะ <laughs> แป๊บๆเหมือนยาแก้ไอเหมือนกันนะจริง ยังไงรีวิว รีวิวสิ
ก็คือยาแก้ไอใส่โซดาจบ จบเลย
<laughs> หล่อไหนขอชิมก่อน
ยาให้ความรู้สึกสดชื่นนะ
อืม แต่สิ่งหนึ่งที่คือมันมีกลิ่นของไอ้นั้นน่ะเคาน์เตอร์เพนนั้น จริงไหมมึงว่า
ไม่เถียง ยาหมองตาถ้วยทอง
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งเสร็จจากหมานๆนะค่ำมืดดึกดื่นก็จะไปส่งอีหลินกลับบ้านกับช่องเวอร์ แล้วก็เธอก็จะเดินทางกลับแม่ลาแวะไปเอากุญแจรถก่อนไอ้กุญแจบ้านก่อน
แล้วก็
โอเค
แล้วก็ก็มาอีก
มาอีกตอนไหน
วันไหนก็ได้ที่
โอเค แบตจะหมดแล้ว แบตกล้องจะหมดแล้วไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ vlog นี้มาแบบสั้นๆกรุบๆ ฉันเชื่อว่าพอเวลาไปตัดมันจะสั้นจริง ไป บ๊ายบาย หน้ามืดๆ บ๊ายบายกล้องก่อนหน่อยอะ ไปแล้วนะคะ จุ๊บๆ